أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะชั้น 9 ตามหลักสูตรการเรียนของโรงเรียนอิสลาฮียะห์นะคะเข้าสู่การเรียนเนื้อหาวิชาบาลาเฆาะห์ ซึ่งในคลิปที่อัดนี้ก็เป็น หลักสูตร ของโรงเรียนอิสลาฮียะห์นะคะใน ภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ในชั้น 9 กะซินก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเราเรียนเกี่ยวกับอัลบายานอิลมุลบายานนะคะแล้วก็ ซึ่งเนื้อหาที่เราเรียนในภาคเรียนที่ 1 ก็คืออัตตัชบีฮ์นะ กะซินก็ขออนุญาตข้ามนะคะตรงนี้นะที่เราเรียนไปแล้วใน ภาคเรียนที่ 1 นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนในภาคเรียนที่ 2 อินชาอัลลอฮ์ก็คืออัลมาจาซ อัลมาจาซนะคะซึ่งอัลมาจาซเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกับตัชบีฮ์นะคะแต่มันก็อาจจะคล้ายกันนิดนึง แล้วก็ขอแนะนำนะคะนักเรียน ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะขอให้ โฟกัส กับเนื้อหาให้มากๆนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะคะอินชาอัลลอฮ์ให้นักเรียนเนี่ยละจากทุกอย่างนะคะแล้วก็ให้มาโฟกัสกับเนื้อหาของเราอินชาอัลลอฮ์ المجاز هو لفظ استعمل للدلالة على معنى لم يوضع له في الأصل. المجاز คือคำหนึ่ง المجاز คือคำหนึ่งนะคะที่ถูกใช้ในประโยคนะเพื่อที่จะบ่งบอกถึงสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ความหมายดั้งเดิมของมัน เป็นคำเพียงคำเดียวนะที่อยู่ในประโยคนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะบ่งบอกถึงสิ่งหนึ่งหรือว่าถึงความหมายหนึ่งที่มันเนี่ยไม่ใช่ ความหมายดั้งเดิมของมันอย่างเช่นว่า กะซินพูดถึงไฟแต่ความหมายที่กะซินต้องการอาจจะไม่ใช่ไฟที่เป็นอันนาร์อาจจะเป็นไฟที่หมายถึงพลังที่อยู่ในหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราพูดสิ่งหนึ่งแต่ว่าเราเนี่ยต้องการหมายถึงอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าหากว่าในกรณีของตัชบีฮ์เนี่ยเราพูดสิ่งหนึ่งเพื่อเทียบมันกับอีกสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ค่ะเราพูดสิ่งหนึ่งแต่ว่าต้องการที่จะสื่อถึงอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะมีความเกี่ยวดองกันหรือว่ามันอาจจะมีความสัมพันธ์กันในด้านใดด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะพร้อมความหมายนะว่ามันเป็นยังไงนะคะอินชาอัลลอฮ์แต่ก่อนอื่นกะซินต้องการที่จะมาอธิบายคำว่ามาจาซนี่ก่อนนะ มาจาซเนี่ยในคำหลักนะคะมาจาซเป็น หัวหลักเลยนะ มะญาซแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือ อัลอิสติอาเราะห์ มะญาซุลมุรซัล อัลมะญาซุลอักลี อัลอิสติอาเราะห์เราจะเรียนในโอกาสต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์แต่จะอธิบายคร่าวๆก่อนก็คืออัลอิสติอาเราะห์ก็คือมะญาซเหมือนกันนะคะแต่เป็นมะญาซอัลลุกอวี ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งคือมะญาซอัลลุกอวีแล้วก็ความสัมพันธ์คือมุชาบะฮะห์ความสัมพันธ์ก็คือมีความคล้ายคลึงกัน ในส่วนของมะญาซมุรซัลเป็นมะญาซลุกอวีเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาลากอหรือว่าความสัมพันธ์ของมันเนี่ยคือไม่เหมือนกันไม่มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็มะญาซุลอักลีคืออิสนาดุฟิอลินลิฆอยริฟาอิลิฮิเราพาดพิงการกระทำหนึ่ง ไปยังผู้ที่ไม่ใช่ผู้กระทำที่แท้จริง อันนี้เราก็จะมาขยายความหรือว่าจะมาอธิบายอีกนะคะทั้งหมดนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์ มาดูค่ะมะญาซลุกอวีคืออะไร ฮุวะลัฟซุนลิลมุสตัคดิมุฟีฆอยริมาวะฎอะละฮูลิลอะลากะฮ์มะอะกอรีนะฮ์มานิอะฮ์มินอิรอดะติลมะนะลฮะกีกี คือคำหนึ่งขึ้นไปเมื่อกี้น่ะ คือคำหนึ่งที่ถูกใช้นะคะ ใน สิ่งที่ไม่ใช่ความหมายดั้งเดิมของมัน สิ่งที่ไม่ใช่ความหมายดั้งเดิมของมัน แต่ มันมีความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใช้ความหมายดั้งเดิมของมันนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวกะจะมาอธิบายพร้อมกับ อะไรอ่ะพร้อมกับตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะคือหมายความว่ามันมีสมมติว่ากะซินนะพูดถึงคำว่าไฟเมื่อกี้นะพูดถึงไฟ แต่กะซินไม่ได้ต้องการหมายถึงไฟที่เป็น ที่ลุกๆอย่างนี้นะไม่ใช่ไฟแบบนี้กะซินต้องการไฟที่หมายถึงพลังที่อยู่ในหัวใจ ซึ่งในคำพูดของกะซินเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มันบ่งชี้ว่ามันจะเป็นไฟแบบนี้ไม่ได้มันต้องเป็นความหมายนี้เท่านั้น สมมติอาซินกำลังพูดว่าไฟที่ลุกพล่านในหัวใจของฉัน ไฟที่ลุกพล่านในหัวใจของฉันถ้าหากว่ามันเป็นไฟจริงๆเนี่ยมันจะลุกในหัวใจได้ไหมคะ มันก็จะลุกไม่ได้นะเว้นแต่ว่ากะซินตายไปแล้วนะแต่ว่าไฟที่ลุกในหัวใจได้ก็คือพลังที่อยู่ในหัวใจของเราอะไรประมาณนี้นะ อาลากอฮ์นะคำว่าอาลากอฮ์ในที่นี่คืออะไรอาลากอฮ์นะคืออะไร หมายความว่าอาลากอฮ์แปลว่าความสัมพันธ์นะคะความหมายของอาลากอฮ์คือความสัมพันธ์ หมายความว่าความสัมพันธ์ระหว่างความหมายที่แท้จริงกับความหมายที่เราต้องการสื่อถึงหรือว่าต้องการเปรียบเปรยเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยเรียกว่าอาลากอฮ์ หมายความว่ามันมีความ เกี่ยวดองกันยังไงมันมีความเกี่ยวโยงกันยังไงระหว่างไฟนี้กับไฟนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไฟที่เป็นความจริงกับพลังที่อยู่ในหัวใจเนี่ยคือยังไงคะมันมีความรุนแรง อย่างเช่นความสัมพันธ์ของมันทั้งสองเนี่ยก็คือมันมีความรุนแรงไฟนี่ก็มีความรุนแรงนะพลังที่อยู่ในหัวใจของเรามันก็มีความรุนแรง เนี่ยอาจจะเป็นมุชาบะฮะหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นลัฟซียะห์ก็คือคำที่สามารถที่จะอธิบายถึงได้เลยหรือว่ามันอาจจะเป็นแค่สภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะ มาค่ะ อินชาอัลลอฮ์ นักเรียนจะเข้าใจนะคะ ก็คือวิธีการเชื่อมโยงทั้งหมดนะคะเราเลือกคำที่เป็นมะญาซก่อน คำที่เป็นปัญหาหรือว่าคำที่เป็น keyword ของประโยคก่อนแล้วก็เราก็มาดูว่าความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรอัลมะนะอัลฮะกีกี ความหมายที่แท้จริงของคำคำนี้คืออะไร มะนัลมะญาซีมะญาซีนี่ไงที่มาจากคำว่า มะญาซนะ มะนัลมะญาซีคืออะไรมะนัลมะญาซีคืออะไรก็คือความหมายที่เราต้องการสื่อนะมะนาญะดีดความหมายที่เราต้องการสื่อ ความหมายอีกคำหนึ่งที่เป็นคำใหม่นะคะ แล้วเราก็มาดู <coughs> ว่ากอรีนะห์นะ กอรีนะห์คือทำไมถึงมันจะเป็นคำนี้ไม่ได้สาเหตุอะไรที่ประโยคนี้เนี่ย ไอ้เจ้าคำนี้ที่อยู่ในประโยคนี้มันจะเป็นเจ้าตัวนี้ไม่ได้มันจะแปลตามตรงไม่ได้ มันมีอะไรที่ ป้องกันมันอยู่นะมินมานี่แปลว่าปกป้อง จากความหมายที่แท้จริงจากความหมายแรก แล้วก็ต่อมาอาลาเกาะห์นะระหว่างสองคำนี้นะคะมะนัลฮะกีกีกับมะนัลมะญาซีเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันแบบไหน บิสมิลลาห์ มาดูตัวอย่างแรกค่ะ กามัตตะซัลลัลนีมินัชชัมซี นัฟซุนอะอัซซุอะลัยยะมินนัฟซี กามัตตะซัลลัลนีวะอินอะญะบะ ชัมซุนตะซัลลัลนีมินัชชัมซี กอมัดแปลว่าได้ลุกขึ้นและบดบังฉันจากดวงอาทิตย์ ซึ่งใครบางคนที่ มีเกียรติสำหรับฉันยิ่งกว่าตัวฉันซะอีก ก็คือเป็นคนที่มีเกียรติสำหรับเป็นสิ่งหนึ่งที่มีเกียรติสำหรับเรานะ สิ่งที่ลุกขึ้นบดบังฉันจากดวงอาทิตย์เนี่ยคือใครบางคนหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ มีเกียรติยิ่งกว่าตัวฉัน กอมัตตะซัลลัลนีวะอินอาญะบะได้ลุกขึ้นและบดบังฉันจากดวงอาทิตย์ และสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือนะวะอินอาญะบะอาญะบะก็คือแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าแปลกประหลาดใจ ชัมซุนตะซัลลัลนีมินัชชัมซีดวงอาทิตย์ได้บดบังฉันจากดวงอาทิตย์ คำที่เป็น keyword ของทั้งหมดนี้นะคะประโยคที่เป็น keyword ที่เราต้องการพูดถึงเนี่ยก็แค่นี้เองนะคะ ชัมซุนตะซัลลัลนีมินัชชัมซีดวงอาทิตย์ได้บดบังฉันจากดวงอาทิตย์ สมมุติว่านักเรียนอยู่ในสภาพนะนี้ให้เรานึกภาพนะคะ ความทรงจำของพวกเรานะสมัยที่โรงเรียนยังเปิดอยู่นะคะ เราเข้าแถวอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีพี่เดเวก็มาอ่านอะไรบางอย่างให้เรา แล้วก็เป็นสภาพที่เราเนี่ยน่าจะร้อนกันนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์มันขึ้นฝั่งข้างหลังเราใช่ไหม เราก็ร้อนนะ อยู่ดีๆมีสิ่งหนึ่งได้มาบดบังเราจากดวงอาทิตย์ได้มาให้ร่มเงาแก่เรา และที่น่าแปลกใจคือ สิ่งที่มาบดบังเราจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็คือดวงอาทิตย์นะตรงนี้เขาว่า สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือดวงอาทิตย์ได้บดบังฉันจากดวงอาทิตย์ เป็นไปได้ไหมคะที่ดวงอาทิตย์มันจะมาบดบังเราจากดวงอาทิตย์ มาดู คำที่เป็น keyword ก็คือชัมซุนตะซัลลัลนีมินัชชัมซี ดวงอาทิตย์ได้บดบังฉันจากดวงอาทิตย์คำที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือคำว่าดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยบดบังฉัน หมายความว่าให้ร่มเงาแก่ฉันจากดวงอาทิตย์อีกดวงหนึ่งนะ เอ๊ะโลกนี้มีสองดวงอาทิตย์เอ๊ะหรือว่ายังไงคะ คำที่เป็นปัญหาก็คืออัชชัมซู เราเลือกนะมาจัสตรงนี้เนี่ยในประโยคนี้ก็คืออัชชัมซู ดวงอาทิตย์ ความหมายของดวงอาทิตย์ที่แท้จริงคืออะไร ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยก็คือดวงอาทิตย์ตัวนี้แหละค่ะ ก็ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละที่ให้ความร้อนที่ให้แสงสว่างแก่เรา และอะไรล่ะที่ทำให้มันเป็นความหมายนี้ไม่ได้ในประโยคนี้มันจะสื่อถึงดวงอาทิตย์นี้ มันเป็นไปไม่ได้ก็คือคำว่าบดบังตะซัลลัลนีแปลว่าบดบัง ก็คือดวงอาทิตย์น่ะมันไม่ใช่คุณสมบัติของมันอยู่แล้วการบดบังนี่ มันเป็นไปไม่ได้ที่ดวงอาทิตย์จะไปบดบัง จะเป็นสิ่งที่มาบดบังเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วอะไรล่ะที่พอจะเป็นไปได้บ้าง อัลลซีวะฎออัลวะจฮุผู้ที่มีใบหน้าที่สว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์นะ ผู้ที่มีใบหน้าที่มีนูรหรือว่าวะฎอนะก็คือฎิยะ ก็คือสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ แสดงว่าแล้ว อาลาเกาะห์ระหว่างสองคำนี้คืออะไรล่ะความหมายที่แท้จริงกับความหมาย ที่ต้องการเปรียบเทียบต้องการเปรียบเปรยนะอาลาเกาะห์บัยนัลมะนัลฮะกีกีวะมะนัลมะญาซี อัลมุชาบะฮะก็คือความคล้ายคลึงกัน ว่าดวงอาทิตย์ก็มีแสงสว่างคนที่มีใบหน้าที่สดใส ที่เป็นนูรก็มีแสงสว่างเหมือนกัน เข้าใจหรือยังคะนักเรียนแสดงว่าสิ่งที่มาบดบังฉันจากดวงอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่ดวงอาทิตย์ แต่เขาต้องการบอกก็คืออีกความหมายหนึ่งก็คือคนที่มีใบหน้าที่สว่างไสว เหมือนดวงอาทิตย์อะไรประมาณนี้ อินชาอัลลอฮ์นะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ในตัวอย่างแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความเข้าใจอีกในตัวอย่างถัดไปอินชาอัลลอฮ์ค่ะ ตะซัลลัลนี่ตรงนี้อาจจะพิมพ์ผิดนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะน่ากลัวนิดนึงเนาะภาพ <laughs> พยายามหาภาพที่สามารถสื่อได้แบบตรงๆนะ อัรซัลนัลอุยูนะอะลัยฮิม อัรซัลนัลอุยูนะอะลัยฮิม เราได้ส่ง ดวงตา นะอุยูนคือญามะนะคะของคำว่าไอนุนนะ อุยูนก็คือดวงตาหลายๆดวงนะถ้าไอนุนก็คือดวงตาหนึ่งดวง เราได้ส่งดวงตาหลายๆดวงไปยังพวกเขา บอกพวกเขาก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าดูจากความหมายคือมันต้องเป็นภาพนี้อย่างเดียวเลยนะ โอ้อัลฮัมดุลิลละห์มีภาพประกอบด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ นึกไม่ถึงว่าจะมีนะ เราได้ส่งดวงตา หลายๆดวงไปยังพวกเขา คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะนักเรียนที่จะเกิดภาพแบบนี้ ที่จะเกิดอะไรเขาเรียกสถานการณ์แบบนี้นะมีใครที่ส่งดวงตาเยอะๆไป เรามาดูนะ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นคำที่เป็น keyword นะหรือว่าตามหัวข้อนะ المجاز ในประโยคนี้ก็คืออัลอูยูน ส่งดวงตาไป มาดูความหมายของอัลอูยูนค่ะความหมายที่แท้จริงของมันนะมะนัลฮะกีกีก็คือดวงตาเนี่ย ที่อยู่บนหน้าของเราเนี่ยค่ะที่เป็นสองดวงนะ ดวงตานี้เลยใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่ทำให้ในประโยคนี้เนี่ยมันเป็นดวงตานี้ไม่ได้ ทำไมมีอะไรที่บ่งบอกว่ามันเป็นดวงตานี้ไม่ได้ เพราะมีคำว่าอัรซัลนา ส่ง มีใครบ้างคะในโลกนี้ที่ส่งดวงตาจริงๆอ่ะไปยังคนอื่นไปให้คนอื่น นะถ้าหากว่ามีก็คือมันมีความผิดปกติ ขั้นรุนแรงนะคะก็คือความเป็นไปได้นะ มัน สิ่งที่จะส่งดวงตาไปเนี่ยถ้าหากว่ามันจะส่งดวงตาจริงๆไปนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะ มันไม่ make sense นะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยรับไม่ได้หรือว่า นึกภาพไม่ออกนะคะการส่งดวงตาจริงๆไป แล้วอะไรล่ะที่สามารถส่งไปได้นะส่งไปยังพวกเขานะ ไม่ใช่ส่งไปให้นะคะอะไรตรงเนี้ยไม่ใช่แปลว่าส่งไปให้นะส่งต่อพวกเขานะส่งไปสำหรับพวกเขา อะไรที่มันส่งไปได้อีกนะที่มีคุณลักษณะ พอจะใกล้เคียงกับดวงตานี้ อัลจาวาซีสเป็นจามะนะคะมาจากคำว่าจาซูส มุฟรัดคือคำว่าจาซูสนะคะ จาซูสแปลว่า สายลับนะ สิ่งที่สามารถส่งไปได้เนี่ย ก็คือ สายลับนั่นเองนะจาวาซีสก็คือน่าจะหลายๆคนก็เหมือนตรงนี้เขาใช้คำว่าดวงตาหลายๆดวงนะ เป็น นักสืบหรือว่าเป็น อะไรเอ่ยเป็นสายลับนั่นเองนะคะที่เราสามารถส่งไปได้ แล้วอะไรก็อะไรล่ะระหว่างสองความหมายเนี่ยความหมายที่แท้จริงกับความหมายที่เราคิดว่าน่าจะเนี่ย จุซอียะอาลากอจุซอียะอาลากอจุซอียะเนี่ยหมายความว่ายังไง จุซอีมาจากคำว่าจุซุนะจุซุก็คือแปลว่าส่วนหนึ่ง หมายความว่าดวงตาเนี่ย เจ้าดวงตาจริงๆนะลูกตาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะของ อวัยวะของบรรดานักสืบหรือว่าบรรดา สายลับนั่นเองนะอันนัลไอน์ว่าแท้จริงแล้วดวงตานั้นเป็นส่วนหนึ่งของบรรดาสายลับค่ะก็คือเป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง เริ่มเข้าใจขึ้นมาไหมคะ มาดูต่อไปค่ะ กอตะลัลกัสลานุอัลวะกตะ อันนี้สมมติว่ากัสลานเป็นรูปนี้นะ กอตะลัลกัสลานุอัลวะกตะ คนขี้เกียจนะความหมายก็คือได้ฆ่าใครได้ฆ่าคะคนขี้เกียจได้ฆ่าอะไรฆ่าเวลา คนขี้เกียจได้ทำการฆ่าเวลา ความหมายที่มันเป็น keyword ของประโยคคำที่เป็น keyword ของประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ คนขี้เกียจฆ่าได้ไหมก็น่าจะได้นะ แต่วักตูหรือว่าเวลาเป็นสิ่งที่ถูกฆ่าเนี่ย มันก็ไม่ make sense ใช่ไหมคะ เรามาดูถ้างั้น المجاز ในประโยคนี้ก็คือ الوقت เวลา มันดูความหมายที่แท้จริงของ الوقت คืออะไร ก็คือเวลาไงคะเวลาที่หมุนไปนะ العصر หรือว่าเวลานะคะเวลาวักตูก็คือเวลานะเราพูดใช้ทับศัพท์ภาษามลายูได้เลย แล้วอะไรที่มันทำให้มันเป็นความหมายนี้ตรงๆไม่ได้ ก็คือกอรินะก็คือกอตาลา ไม่มีเวลาที่ตายใช่ไหมคะไม่มีเวลาที่ตายนาฬิกาตายอ่ะมีแต่ว่าเวลาที่ตายเพราะว่าถูกฆ่าอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้น มันจะเป็นอัลวะกตูไม่ได้ มันจะเป็นวะกตูที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้นะ แล้วเราสามารถเปรียบเทียบอะไรอีกที่สามารถถูกฆ่าได้ อัลฮายาวาน สัตว์น่ะถูกฆ่าได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้แล้วฮายาวานกับวะกตูเนี่ยมันมีความ สัมพันธ์กันตรงไหนล่ะ มันมีความสัมพันธ์กันตรงไหนสองคำนี้ มันมีความสัมพันธ์กันตรงไหนคะนักเรียน มุชาบะฮะมันมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่าทั้งวะกตูและทั้งฮายาวานเนี่ยฮายาวานแปลว่าสัตว์นะ ทั้งฮายาวานกับวะกตูเนี่ยมันอาจจะ มีประโยชน์และอาจจะมีโทษในตัวของมันเอง โอเคหรือยังคะแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะใช้สามารถว่าถูกฆ่าได้เช่นเดียวกันนะก็คือเวลาเพราะว่ามันมีทั้งโทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์ ต่อไปค่ะ ฮารบัตอูรูบะอัลญะฮลา ได้ทำสงครามใครได้ทำสงครามคะ ชาวยุโรปได้ทำสงครามกับใครกับอัลญะฮลากับความโง่เขลา ภาพก็จะเป็นแบบเนี้ยคนยุโรปทำสงครามกับความโง่เขลา ดูแล้วมันก็จะไม่ make sense ใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าชาวยุโรปทำสงครามโอเคทำสงครามเราโอเคเรารับได้แต่ว่ามาทำสงครามกับความโง่เขลามีไหมคะ มีตอนนี้ความโง่เขลาได้แพ้สงครามระหว่างเขากับชาวยุโรป มันไม่ make sense ล่ะมันไม่ make sense ใช่ไหมล่ะ มาดู keyword ก็คืออัลญะฮลา ความหมายที่แท้จริงก็คืออัลญะฮลานะความโง่เขลาไม่มีอะไรมาก แล้วก็ทำไมมันถึงจะเป็น มันเป็นไปไม่ได้ในตรงนี้นะคะเพราะว่า ใครจะไปสู้รบกับอัลญะฮลาหรือว่าความโง่เขลาจะไปสู้รบกับใครใครจะไปสู้รบกับเขา มันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งนี้ มาดูต่อ แล้วอะไรล่ะที่เขาทำการสู้รบกันส่วนใหญ่แล้วเขาสู้รบกับใครอัลอาดู กับศัตรู แล้วศัตรูกับความโง่เขลาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงคะมาดูอาลักก็ ศัตรูกับความโง่เขลานะมันมีความสัมพันธ์กันยังไง เพราะว่าอัลญะฮลา ก็คือความโง่เขลา และศัตรูนั้นมี โทษทั้งสองนะศัตรูก็เป็นผู้ที่สร้างโทษแก่เรา อัลญะฮลานะความโง่เขลาก็มีแต่สร้างโทษให้กับเรา จบนะคะตอนนี้ จากตัวอย่างทั้งหมดนะคะนักเรียนจะเห็นว่า มีบางสิ่งที่เราเนี่ยเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ สิ่งหนึ่งนะคะมายาซีเนี่ยเราเปรียบเทียบโดยใช้คำหลักของมัน และก็ มีสิ่งที่เป็นอาลากอฮ์มุชาบะฮะห์ แล้วก็มีที่เป็นอาลากอฮ์จุซอียะห์ มีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีที่สิ่งที่เรา ทำเนี่ย นะคะสิ่งที่เราไปฆ่าหรือว่าสิ่งที่เราไปกระทำต่อเขาหรือว่าคำที่เป็น keyword เนี่ย มันดูแล้วมันจะเป็นความหมายฮากีกี เหมือนกับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือชาวยุโรปเนี่ยต่อสู้กับอัลญะฮลาจริงๆนั่นแหละ หรือว่าที่จริงเนี่ยคนอะไรนะคน ขี้เกียจเขาก็ฆ่าเวลาจริงๆนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเวลาเนี่ยสมมติว่าคำนี้ใช่ไหมประโยคนี้ใช่ไหมเวลาเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ถูกฆ่านะคะถ้าตามประโยคมันเป็นไปไม่ได้ไง เหมือนกับอัลญะฮลาก็เหมือนกัน ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ องค์ประกอบของมายาซีทั้งนั้นเลย และเราจะมาดูใน คาบต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์ว่า มายาซที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในบทของอิสติอาเราะห์ หรือว่าอยู่ในบทของมายาซมุรซัล โอเคไหม เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีนึงแต่นี่กะจิงกำลังจะอธิบายในประโยคนี้ทั้งหมดนะคะทั้ง4ตัวอย่างที่เราเรียนเนี่ย เป็นสิ่งที่จะมาบอกเราแค่ว่า มายาซมันก็จะสไตล์นี้นะ มันจะสไตล์นี้นะคะมันอาจจะมีแบบนี้มันอาจจะมีแบบนี้นะคะเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เราจะมาเจาะลึกแล้วก็จะมาขยายความใน โอกาสต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์